ลูกไม่ยอมพูด เวลาจะสอนก็ให้อุ้มงองแงไม่ฟังนะคะ เราจะทำไงดีคะ เวลาที่น้องงอแงไม่ฟังเวลาเราจะสอนนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นเกิดขึ้น เพราะอะไร นะคะ หนึ่ง รู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่กดดันมากเกินไปหรือเปล่านะคะ แบบ พยายามจะเค้นเอาคำมากเกินไปไหมนะคะ เราอะ ลองนึกดูนะ ลองนึกดูว่าลูกจะให้เราอุ้ม ลูกจะกอดเราตอนไหน หนึ่ง อยากให้สงสาร อยากให้ดูแล ขอความเห็นใจนะคะ หรือว่าอยากให้ช่วยเหลือ ใช่ไหมคะ แล้วก็ ร้องไห้งอแงเอาหน้ามาซุกมากอดอะไรอย่างเงี้ย ช่วยหนูหน่อย หนูไม่อยากทำ หนูทำไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือมันไม่สนุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบความรู้สึกของเด็กให้ได้ก่อน โอ้ การที่ จะให้แม่กอดนี่เพราะอะไร โอ้ กอดกันเหรอคะ น้องเบื่อเหรอ ไม่สนุกเหรอคะ มา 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 แม่กอดนะ แม่กอดนะ นะคะ เพราะว่าเราจะสอนน้องเรื่องการพูดเรื่องการสื่อสารเนี่ย เราจะเน้นเรื่องอารมณ์และก็คำที่สามารถสื่อสารได้ในชีวิตจริงอยู่แล้วไง ใช่ไหมคะ เมื่อมีท่าทีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ชอบเลยเนาะ เบื่อจัง ไม่อยากเรียนเลย เบื่อมากเลยเนี่ย เบื่อจะแย่แล้ว เบื่อไหมคะ ให้แม่กอดเหรอ รักหรือเปล่า รักแม่หรือเบื่อ อะไรประมาณนี้ รักแม่หรือเบื่อแม่นะคะ ถามกันคุยกันให้มีคำถามให้มีคำตอบนะคะ ช้าลงกับความรู้สึกนั้นๆ การทำงานทางด้านอารมณ์นะคะ คือเราจะช้าลงกับความรู้สึกนั้นๆ แล้วก็ ช้าลงกับสถานการณ์ในแต่ละช่วงนะคะ ถ้าเรามีเวลาเราเผื่อเวลาเราช้าลงได้นะคะ เด็กๆก็จะมีการโต้ตอบเกิดขึ้น มีการเรียนรู้คำศัพท์ตามความรู้สึก คำศัพท์ตามความรู้สึกจะได้เอาไปใช้เมื่อจะต้องเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะ เมื่อเข้าไปสู่สังคม เมื่อเกิด ความรู้สึกต่างๆ จะสามารถอธิบายความรู้สึกอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ